จองแล้วไม่ได้พักตามที่ประสงค์ ซึ่งทราบข้อเท็จจริงว่า ได้จองเงินแล้วได้โอนเงินมา ทางผู้ประกอบการเขาก็นำเงินใช้ให้ นอกจากใช้คืนให้แล้วยังให้อีก จำนวนหนึ่งนะครับผม ก็แล้วก็ตรวจดูทั่วๆไปเรื่องที่นอนหมอนมุ้งความสะอาดทั่วๆไป โดยเฉพาะเน้นย้ำเรื่องความสะอาดความปลอดภัยแก๊สไฟฟ้าต่างๆการจราจรครับผม ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีครับผม
ครับเท่าที่พูดคุยกับผู้ประกอบการนะครับมีข้อเสนอแนะหรือว่า ทางอำเภอเสนอแนะยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
เขาก็มีปัญหาว่าถ้ากรณีที่นักท่องเที่ยวมีปัญหาเขาอยากให้มีตัวกลางนะฮะให้ทางอำเภอดำเนินการช่วยเหลือเขาอย่างกรณีที่มีปัญหาเขาจ่ายมา 3,000 เขาใช้ก็ยินดีที่จะใช้ถึง10,000แต่ทางผู้ประกอบการก็ไม่เอาอย่างเงี้ยฮะแต่ขากลับเขาก็ได้เอาเงินให้ส่วนหนึ่ง เป็นค่ารวมทั้งค่าเสียเวลาอย่างนี้เราก็ถือว่าก็เป็นการชดเชยกันนะครับผมเพราะว่าต้องเข้าใจว่าคนมาท่องเที่ยวเยอะทางอำเภอก็พยายามแก้ไขปัญหาซึ่งที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องนี้เราก็ดำเนินการแก้ไขให้ทุกครั้งครับผม ปัญหาขยะก็ได้มีการดูแลนะฮะยังมีบ่อขยะที่แม่ริมแล้วก็ทางพ่อหลวงก็มีการคัดแยกขยะแต่จริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนที่เอาขยะมาจากที่นี่แล้วทิ้งกลับไป ถ้าทิ้งกลับไปไม่ได้ก็ให้ทางม่อนเขาก็จะคัดแยกขยะเขาจะมีคนเฝ้าตลอดนะครับผม
ครับ
ก็เหมือนกับการเฝ้าจราจรเฝ้าที่บ่อขยะให้ทิ้งให้เป็นขยะที่มันสามารถดำเนินการได้
ครับผม
ครับผม
เฉลี่ยเยอะไหมครับขยะช่วงเทศกาล
โอ้ก็พอก็เยอะเยอะเยอะอยู่ฮะ เยอะมากกว่าปกติอยู่
ปกติ
แต่ว่าถ้าเต็มที่ก็มีบ่อขยะข้างล่างรองรับอยู่แล้วฮะ
กี่ตัน
ครับ
ที่แม่ริมมีบ่อขยะอยู่ที่แม่แรมครับไม่มีปัญหาครับผม
สักกี่ตันครับปกติ
โอ้ ประเมินวันหนึ่งก็น่าจะหลายตันอยู่ ครับผม แต่น่าจะไม่ใช่ปัญหาเพราะบ่อขยะเรารองรับได้อยู่แล้ว
ครับ เราก็พยายามรักษาน้ำใจแล้วก็ขอโทษเขาตลอดเวลาแต่เขาก็ไม่ใช้เหตุผลนะเขาก็ เหมือนใช้อารมณ์นำเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วคุณลูกค้าเขาก็จะเดินจากไปเนาะผมก็เอาเงินนะครับให้เขาไป6,000 บาทที่เป็นค่าห้องให้เขาแล้วให้ค่าน้ำมันเขาไป แต่รู้เลยแล้วครับว่ายังไงเขาก็มีปัญหาแต่สุดท้ายก็ยังอยากขอโทษเขาอยู่ดีครับที่จองที่พักซ้อน
ค่ะหลังจาก
สารงานกับทางบริษัทที่ทำเว็บไซต์การจองนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถแนบสลิปได้เราก็พยายามทำให้มันดีที่สุดครับ ซึ่งเทียบกับจำนวนห้องที่ลูกค้าจองมานะครับ เป็นร้อยๆห้องเนี่ยเราพลาดแค่เคสเดียวก็ถือว่าโอกาสเปอร์เซ็นต์พลาดมันมีอยู่แล้วครับ ทุกคนทำงานผมว่ามันมีโอกาสที่จะพลาดได้ แต่เราก็ ไม่อยากให้ปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้น ต่อไปก็จะพยายามทำให้ระบบมันดีที่สุดครับไม่ให้ลูกค้าที่จองเข้ามาเสียความรู้สึกมาเสียเวลา กับการจองที่พักล่วงหน้าอะไรเงี้ยครับก็จะพยายามครับ
ก็คือเรา
ตามที่เห็นสมควรว่าเราทำเต็มที่แล้วครับ
ตอนนี้อยากฝากอะไร
อยากขอโทษเขาแล้วก็ ถึงแม้ว่าเขาจะโพสต์ในทางที่ไม่ดีกับเรา ผมก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองเขาครับ ครับก็ยังอยากขอโทษเขาเพราะว่าเขาจองมาเขาอาจจะเสียความรู้สึกถ้าคิดถึงตัวเราถ้าเราไปจองที่พักแล้วเราไม่ได้งั้นเราก็น่าจะไม่โอเคเหมือนกันครับ
สมมติว่าถ้าอยาก
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาอีกครับ เดี๋ยวก็จะ เรื่องระบบอะไรนี้เดี๋ยวก็จะพยายามแก้ไขให้มันดีเพราะบริการเราก็เต็มที่แล้วครับ
จะดูแลเขาเต็มที่
จะพยายามดูแลเขาเต็มที่ครับไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นเขาครับครับ